สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอน หาเคียว กันนะครับผม ตอนขั้นตอนแรกเราจะไปหาที่เสก บอสเคียวกันเลยนะครับ ให้บินไปที่เกาะเวลสามร้อยนะครับ เราจะเจอกับบอสตัวสีฟ้า ให้ทำการโจมตีมันนะครับ มันจะ drop ลงพื้นนะ ไม่ได้ drop เข้าตัว พอมา drop แล้วเราจะได้เป็น หัวฟักทอง มาเลยนะครับ เดี๋ยวขอ แคปภาพไปก่อน ไปทำปกปกคลิป พอได้หัวฟักทองมาแล้ว แล้วก็ไปเสกเลยนะครับ ให้บินไปเกาะ บอสข้างหลัง เกาะแรกเลยนะครับ บินลงไปเลย เราจะเจอกับ เกาะโทนดำๆ แล้วมันจะมีที่เสก มันจะเขียนว่า สปาวอส ให้เราทำการเดินชนมาเลยครับ ถือหัวฟักทองแล้วเดินชนมาเลย ท้องฟ้าก็จะมืด แล้วบอสก็จะเกิดนะครับ หลังจากนี้ผมขอ speed คลิปเลยนะครับ ไปตอนที่มันตายเลย พอมันตายแล้ว ถ้าได้เคียวมันจะ drop เคียวนะครับ มันจะ drop ลงพื้นนะ มันจะเป็นลูกกลมๆสีชมพู และมันจะ drop กล่อง กล่องมันจะ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เราเดินเก็บได้เลยนะครับ คนที่ไม่ได้ตีก็จะได้เหมือนกัน ผมจะใช้ skill ให้ดูนะครับ skill เคียว skill Z ก็จะเป็นแบบ ปาดขึ้น skill สองก็จะเป็นแบบ ปาหัวฟักทองไป ใครชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ